เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่จะต้องวาดรูปแข่งกันนะครับ ตามโจทย์ที่กำหนดให้ ซึ่ง noob โอ้โห โจทย์แรกคือ noob ครับ noob นี่แปลว่ากากใช่ไหม เอ๊ะ ผมจำได้ว่าหลานผมมันเคยบอกว่า noob ก็คือตัวละครเริ่มต้นใน Roblox ใช่ป่ะ ตัวละครเริ่มต้นใน Roblox เดี๋ยวผมนึกก่อน น่าจะต้องเนื้อๆฮะ นี่ผมใช้เมาส์หนูวาดนะครับ ไม่ใช่ใช้เมาส์ปากกานะครับ เดี๋ยวจะเป็นการขี้โกงนะครับ วาดให้เด็กมันดูซิว่าของจริงมันต้องทำยังไงเนาะ ได้ข่าวว่าเกมนี้เด็กเล่นเยอะ noob ตัวโง่ๆหรือหัวเหลี่ยมๆใส่ปากด้วยปากจู นี่เพิ่มความน่ารักแบ๊วๆ เอาคอก่อนคอ <laughs> นี่ไง noob ขา นี่ประมาณนี้ ผมไม่อยากจะโม้นะครับ สมัยประถมนี่ผมถูกคัดให้ไปแข่งวาดรูปศิลปะบ่อยมากเลยอ่ะ ผมจะแพ้ได้ยังไงใช่ปะ noob นะครับ ก็ตามโจทย์อ่ะเขาให้วาดกากๆ อันนี้ผมจงใจ ไม่ต้องไปสวยอะไรมากครับ เดี๋ยวเด็กมันจะร้องไห้เอา ทาสี อุ้ยชิบหายแล้ว แบ็ค ชิบหายผมกดอะไรไป เฮ้ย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 เอากลับ กลับดิ เอา พังอดเราต้องเริ่มใหม่ แย่แล้ว ผมไปกดโดนอะไรวะ โอ้ย โอ้ยวาดไม่ทันแล้วครับ เอาประมาณนี้ก็แล้วกันโหเสียดายนะ แหม โอ้โหคนนี้วาดสวยมาก นี่ไงมันคือตัวนูบ ผมให้4เลยนะ ไม่มีการกักคะแนนครับ ตามความรู้สึกเลย เฮ้ยน่ารัก อันนี้น่ารัก แต่ว่าวาดแค่หัวฮะ ให้3แล้วกันนะน้อง นี่ของผมเป็นไง บอกเลยว่าสุดยอด <laughs> โอ้โห
Beautiful life. 난 너의 곁에 있을게.
คนนี้ create มากครับ จริงแต่ตัว noob มันผมลืมใส่สีอ่ะ แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว โอ้ มีการวาดเงาด้วยนะ 4แล้วกันนะ ถือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ดี โอ้ย ไอหมอนี่หนักกว่าผมอีก สัก2ก็แล้วกัน รางวัลปลอบใจ โอ้โห กล้ามมาเป็นมัด สัก3ก็แล้วกัน เอาละผู้ชนะ ใครหนอ โอ้ คิดเหมือนผมเลยอ่ะ คนนี้ทำสวยเนาะ แหม ผมทำพลาดได้แหละ ไม่รู้อยู่ๆรูปก็เละ ไม่งั้นผมได้ที่1ไปแล้ว คุณได้ที่7เลยเกือบโล <laughs> เอาใหม่ครับ รอบนี้ผมจะเอาจริงแล้ว บอกเลย มีความสุข มีความสุขครับผมโอเคผมจะทาด้วยสีเนื้อ เดี๋ยวสิ แล้วถาดสีผมหายไปไหนเนี่ยโอเคสีเนื้อ ผมจะทำอย่างนี้เลยครับมีหลักการหน่อย นี่ บอกเลยว่าผมก็มี skill ในการวาดรูปเหมือนกัน แง่ ไม่ธรรมดาครับบอกแล้ว ตามีความสุขก็จะต้องแบบตาปีๆหน่อย ตาปีๆ <laughs> หน้ามันอาจจะเบี้ยวไปหน่อยนะครับ นี่ ทีนี้ทรงผมเอาทรงอะไรดี ผมว่าห้องนี้ผู้หญิงเยอะผมวาดผู้หญิงดีกว่าผู้หญิงก็จะโหวตให้ผู้หญิงเยอะครับนี่ฮะย้อยๆหน่อย <laughs> โหรู้สึกว่าเหมือนอีป้าเข้าไปทุกทีแล้วครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับยังได้อยู่ <laughs> เวลาไม่ทันนะเนี่ย เอากระเป๋าหน้าเป็นโดเรมอนเลยทีนี้ มือ โอ้โหเวลามันเร็วมากฮะผมต้องวางแผนดีๆแล้วรอบหน้า เอาชูมือหน่อยแสดงความดีใจ <laughs> เอาล่ะขอดูคนอื่นหน่อยสิ โอ้โห ไอ้นี่มันเด็กเลวดูมันพูดไม่ได้ไม่ให้คะแนนครับหยาบคาย report เลยนี่ อันนี้มีความสุขอยู่ ให้3แอบขี้โกงนะเราน่ะแหมวาดตัวเดิมเห็นแค่ครึ่งตัว แล้วเขียน happy วันนี้ของผม เป็นไงหน้าตาก็ดู happy ดีนะ โอ้
何食べたい？好きな本は？遊びに行くならどこに行くの？何も食べてない。
คนนี้มี skill ในการวาดรูปนะ ให้4เลยเว้ยคนนี้ก็ใช้ได้นะ เป็นลายเส้นนะ แย่แล้วผมสงสัยผมจะไม่ได้ที่1แล้วครับ อันนี้ง่ายมาก ให้สัก2พอ ให้สัก3ก็ได้คือมันสื่อดีอะนะ น่าจะหมดแล้วผู้ชนะก็คือ ไม่มีผมเลย แล้วดูผมได้ลองโลอีกแล้วไอ้พวกนี้มันมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ ความทรงจำ โอ้โหความทรงจำครับ ผมรู้แล้วผมจะวาดคนอยู่ริมทะเลนี่แหละไอเดียมันเจิดเอาล่ะก่อนอื่นก็ต้องปูสีก่อนเลย ไม่ใช่สีนี้จะบ้าเหรอ สีท้องฟ้าครับท้องฟ้าแปะไป ทีนี้ผมก็จะ นี่ บอกเลยผมจะต้องชนะรอบนี้เนี่ย แพ้มาหลายรอบแล้วอายเด็ก <laughs> เอาวาดเลยได้ไม่เป็นไรใช่ไหม หาดทรายตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง ทีนี้ก็มีต้นมะพร้าวสักต้นหนึ่งนะครับ ต้นมะพร้าวก็ต้องสีน้ำตาลเนอะ น้ำตาลก็ประมาณนี้ อ่ะสักต้นหนึ่ง ปลื้บ skill การวาดต้นมะพร้าวผมยังคงมีอยู่ชิบหายไม่ใช่แฉกอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยว มันจะต้องแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้อุ้ยแย่แล้วใบมะพร้าวทำยังไงอ่ะผมลืม อย่างนี้แล้วกันนะระบายเลยง่ายดี โอ้ยทุเรศผมลืมวิธีวาดใบมะพร้าว มันต้องเป็นแง่งๆอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ดูออกไปครับว่าเป็นต้นมะพร้าว โคโคนัท แล้วก็มีลูกมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวจะ มีคนยืนอยู่สักคนสองคนอยู่ตรงนี้ สองคนยืนจับมือกันคู่รักริมทะเล นี่แหละความทรงจำแล้วก็ก้อนเมฆสักก้อนหนึ่งครับ ดวงอาทิตย์สักดวงหนึ่งอะ แย่แล้วดวงอาทิตย์ไม่เสร็จ ขอดูคนอื่นหน่อยสิ นี่แหละความทรงจำของเอง โอ้โห เดี๋ยวนะมันอาจจะ dark กันเนี่ยมีคำว่าเนิร์ด เขาโดนล้อว่าเนิร์ดเหรอโอเคโอ้โหน่าสงสาร อันเนี้ยอะไรเนี่ย คนนอน เลือดไหลตายเหรอ อะไรดูไม่ออกให้หนึ่งก่อน ความทรงจำ รอด้วยวิ่งเล่นว่าว โอเคก็สื่อได้ดี ให้3แล้วกัน อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
อะไร นี่เป็นไง ผลงานโดดเด่นกว่าเพื่อนเลย ไม่ชนะนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเนี่ย ติดอยู่ตรงต้นมะพร้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อุ้ย อะไรอ่ะ คนนี้ดูอาร์ตดีนะ ให้สัก3แล้วกันครับมีดูมีอะไรอ่ะ เอาละผู้ชนะก็คือ
Hello,
ผมรู้แล้ว
it's me.
ผมว่านะ
สวัสดีครับ
ผมว่ามันมาด้วยกัน คุณดูผลงานศิลปะชิ้นเอกของผม ได้5คะแนนที่โหล่ ทุย เอาละครับถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกมนี้อีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมขอไปฝึกก่อนนะครับแล้ว คลิปหน้าจะ เอาที่1มาให้ได้เลยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เสียใจ โจทย์ก็คือสนามเด็กเล่นนะครับ โอ้โห โอ้ยนี่มันวาดรูปอะไรกันเนี่ยไอ้บ้า